สีขาวเริ่มปูสีเบี้ยเข้าไป สีแดงตัดสินใจกินเบี้ยเข้ามา สีขาวใช้เม็ด กิน สีแดงเอาเม็ดไล่เข้ามา สีขาวใช้โคนผูกเม็ด สีแดงขยับโคนขึ้นผูก สีขาวจึงทิ่มเบี้ยหน้าขุน ฝั่งสีแดงกินแลกเม็ด สีขาวใช้โคนกินขึ้นไป สีแดงใช้เบี้ยกินเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีแดงทิ่มเบี้ยริมสวนขึ้นมา จากนั้นสีแดงกินเบี้ย สีขาวใช้ม้า สีแดงเดินโคนหลบ สีขาวเดินม้าบุกจับเรือ สีแดงครับเดินม้าเข้ามา สีขาวใช้ม้ากินรุก สีแดงใช้โคนกิน สีขาวถอยม้ากิน สีแดงใช้เรือกินม้า สีขาวเอาเรือแลก สีแดงใช้เบี้ย สีขาวเสริมทับด้วยโคน สีแดงครับขยับเรือ สีขาวหงายเบี้ย สีแดงเอาเบี้ยหงายไล่โคน สีขาวถอยกิน สีแดงกินเบี้ย สีขาวดันโคนไปรุก สีแดงขยับขุน สีขาวขยับเรือออก สีแดงใช้ม้าจับโคนจับเรือ สีขาวเอาเรือกด สีแดงจึงใช้ขุนกินโคน สีขาวขยับโคน สีขาวเอาโคนไล่ม้า สีแดงขยับเรือขึ้นมา สีขาวกิน สีขาวไม่แลกครับ ตีรุก สีแดงขยับหลบ สีแดงทำการตีรุก สีขาวโดนบังคับกิน สีแดงกินเรือ สีขาวกินเบี้ย สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวถอยหลบ สีแดงกินเบี้ย สีขาวขยับขุนครับ สีแดงรุก สีขาวหลบ สีแดงกันไว้ สีขาวถอยขุน สีแดงเดินขุน สีขาวเหมือนจะยอม สีแดงปิดเกม รุกจน